การควบคุมการใช้จ่ายโดยการที่รับจ่ายอย่างถูกต้องมีระบบงานที่เราต้องดูแลครับแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ SME ผมต้องขอขยายเพิ่มอีกหนึ่งตอนนะครับคือการแยกกระเป๋านะครับหลายๆคนนะครับไม่ได้แยกธุรกิจกับส่วนตัวออกจากกันนะครับแน่นอนครับเวลาเรามีเงินในบัญชีบริษัท 100,000 บาท เราต้องการใช้จ่ายส่วนตัวนะครับเราก็เบิกเงินไปนะครับเวลาที่มีรายจ่ายกับธุรกิจเราก็จ่ายออกไปถูกไหมครับพอมีเงินรับเข้ามาเสร็จนะครับเราก็เอาเงินบริษัทออกไปจ่ายเงินส่วนตัวนะครับแต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่านี่คือธุรกิจของเรานะครับแต่เราต้องแยกแบบนี้ครับเวลาที่เราจดบริษัทนั้นสรรพากรธนาคารไม่ได้คิดเหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำบัญชีเนี่ยเขาก็จะกลับมาดูครับว่าเรามีการรับจ่ายถูกต้องตามประเภทธุรกิจของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกระหว่างเงินส่วนตัวกับเงินธุรกิจออกจากกัน เพราะฉะนั้นแต่คำถามคือเราเป็นเจ้าของบริษัทอยากใช้เงินบริษัททำไมครับเราตั้งเงินเดือนให้เรียบร้อยครับแต่ละเดือนเราจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับส่วนที่ 2 คือหลังจากเงินเดือนแล้วนะครับอาจจะมีสวัสดิการต่างๆ ที่เราต้องใช้เลี้ยงในการเลี้ยงรับรองลูกค้านะครับดูแลธุรกิจนะครับหรือบางครั้งมีวงเงินส่วนย่อยในการที่เราซื้อของทั่วไปนะครับเราที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องแยกเงินให้เรียบร้อยนะครับจำไว้นะครับกระเป๋าที่ 1 คือกระเป๋าบริษัทกระเป๋าที่ 2 คือกระเป๋าส่วนตัว เราจะเพิ่มกระเป๋าเงินสดย่อยออกมาในการดูแลธุรกิจประจำวัน ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องปนกับเงินของเราออกจากกันด้วยก็ได้ ก็ทำให้เราสามารถแยกเงินเป็นส่วนๆได้ การแยกเงินแบบนี้จะทำให้เราสามารถจัดระบบธุรกิจของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ